ถ้าจะลงก็เสียดาย <laughs> ขึ้นมาขนาดนี้ละ โอเค วู้ โถ่เอ้ย ไม้หักพอดีปืนตกอีก ยกเผื่อฮะ ตัวนี้ โดนครับ <laughs> ขาวเลย โอ้ นั่นหนิงโดน ปานิน เอา โอ้ยขาที่ครับตัวนี้ยกเผื่อฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูไซส์กันน่าจะไซส์สวยแน่ๆฮะตัวนี้เพราะว่าอยู่ขนาดนั้นยังเห็นตัว
ผมมันตัวซวยครับ อยู่กับน้าอมร
ก็ระหว่างขึ้นมาก็เจียลูกดอกก่อน มีน้านาเขาสั่งนะครับนะ โอเคครับผม มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวไหมนะครับผมแต่นะก๊อฟซัดปลานิลใหญ่ไปแล้ว อยู่ตรงไหนครับ
ขายเนี่ย ลอยอยู่เนี่ยก็อยู่เนี่ย
ไหนวะ
ต้นไม้เนี่ยเห็นปะ
โอ้ ครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับต้องลงเอาปลาให้นะก๊อฟก่อน มาเลยก็จัดปลาซะแล้วนะก๊อฟ ตอนนี้ก็ พายเรือแล้วครับ นาเขาใจดีฮะพามาเอาปลา มาดูกันครับปลาไซส์ใหญ่แค่ไหน นะก๊อฟไม่เคยขึ้นเรือซะด้วย เคยแล้วเคยตกเด้อให้น้าเราเอานะเรายามดังอยู่ด้วยอะ โอ้ย มาดูกันครับ ไซส์ไหน
ไหน ยันตกน้ำจะมีคนส่งนะ
อ่ะยังไง <laughs> เสียวเสียวเสียว
โอ้ยรถที่หักไม่ให้
พันฮะน่าอยู่ครับ
เสี่ยวแล้วเนาะ ได้ตัวแล้วครับ ขอบคุณน้าเขามากครับผม เอาแล้วนะจอยอยู่นี่บนมากลางด่างกันทีนะ
ครับขำ
โอ้มือหันเยิมเรือพายเข้าไปข้างในพวกน่ะคือกันนะ
ข้าประขำ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเค
เอาละครับนี่ครับนะ โอเคครับดูตัวครับนะก๊อฟ มึงก็เอาไป เออนี่ฮะโอ้โห โดนตรงกลางพอดีครับเพื่อนๆไซส์สวยอยู่ โอเคครับ นี่ฮะลูกดอกหัวพอก วันนี้ใช้คุ้มเลย โอ้ ต่ำไหมครับเพื่อนๆไม่โดน เล็งตรงตัวแล้วมันไกลด้วยเมื่อกี้ไม่ได้เล็งเผื่อหลัง เฮ้ยถากไปครับ ฮ่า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  นัดแรก แห้วตามเคย ก็จะมีจุดที่ผมอยากจะขึ้นอยู่คือต้นนี้ฮะ แต่ว่าน้ำก็ลดลงเรื่อยๆฮะ มาถูกจังหวะทุกทีครับ มาช่วงน้ำลดปลาไม่ค่อย โอเคครับผมมามาลองกันดูกัน ผมจะขึ้นตรงนี้ น่าจะเห็นตัวชัดกว่าอยู่ข้างล่างฮะ อย่างน้อยก็ดีกว่าอยู่ข้างล่างผมว่า โอเคลุยกันเลย โอ้โหยังไงเนี่ยขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยว ไปฝั่งนี้ดีกว่า เหนื่อย ชิบ โอเค ลม แทนที่จะเห็นเนี่ยไม่น่าจะเห็นละ ขึ้นมาแล้ว ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ต้องดูสักพักก่อน ถ้าจะลงก็เสียดาย ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว โอเคว้าว โอ้โหเอ้ย ไม้หักพอดีปืนตกอีก เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเอาปืนก่อน อือหือ ต่ำเลยครับไม่ได้ยกเผื่อไกลนะเนี่ย พลาดครับพลาด ทุบเข้าป่าแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหน เป็นปลานิลฮะเฮ้ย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  โอ้ เรียบร้อย พันเรียบร้อย โอ้ยังยัง น่าจะไซส์พอได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บสายก่อน ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบพุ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 บนี่ครับ เห็นอยู่ในน้ำตัวเล็กๆฮะสี่นิ้วเอาขึ้นมาฮะฝ่ามือกลางครับผม นี่ ไซส์สวยฮะ โอเคครับหลังจากที่พลาดไป ถ้าตัวที่แล้วที่ผมยิงฮะถ้าผมเล็งเผื่อหลังพอดีนะเข้าตรงกลางเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าระยะเขาไม่ลองยิงไปก็ไม่รู้ครับคนเราก็นี่แหละฮะพลาดกันได้ เนาะ โอเค มาแล้วครับแต้มแรก ไซส์สวย อ้าว ชุบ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  โอ้ หลุดอีกแล้ว โอ้ย อุ๊ยอุ๊ย นี่ครับทำไมผมถึงไม่จับหัวมันเข้าไปดีๆ ผมกลัวมันสะบัดนี่แหละ เออเออนั่นไง ว่าแล้ว ครับลูกหัวพ่อครับผม โอเคครับ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยไซส์สวยไซส์สวยนั่นหนิงกำลังว่ายกำลังว่ายไป แล้วตรง เอ่อตอไม้ที่จะตายนั่นเด็ ตอไม้ตายอ่ะ โอ้โหนั่นนิ่งยืนผิดแล้วก็บอมายืนอยู่ตรงนี้ ไซส์เท่ากันเลย อยู่นิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งขยับอย่าขยับมันว่ายไปอยู่ว่ายไปหานั่นนิ่งอันนี้เห็นยังเห็นยังก่อนจะหึ่งต้นไม้ตายอยู่ตรงต้นไม้ตายต้นเล็กๆอ่ะ เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราตรงนู้นเด็กเข้าไปในข้างในอ่ะตอนหน้านะขอบฟางข้างหน้านั่นนิ่งนั่นแหละ มันมันว่ายไปทางนู้นแล้ว ผมบ่เห็นแล้วตอนเนี้ย นั่นนิ่งไม่เห็นฮะ หึเป็นตัวเลย ลูกดอกลูกดอก ขึ้นมายืนตรงนี้ก็ได้ก่อนฮะนั่นนิ่งยิงขึ้นมาได้
ระยะที่ผมก็ ค่อยกล้ายิง ไปตาลักอาย
โอ้ เดี๋ยวระวังเด้อ
ดูนะ
จึก นะแน่นอนมาละ บ่มีพริกเลยลูกดอก
ไม่เห็น
มันบ่ยอมขว้างเลย อืม
อยู่นู่น
ดาดดาดโอ้ย
ผมเล็งผมมองอยู่ข้างหน้านู่นจะอยู่
ไม่โดนนะฮะเพื่อนๆตัวใหญ่อยู่ โอ้ย ไม่น่าฮะมันมันว่ายมาอย่างนี้ครับผมเผื่อดักหน้าฮะแล้วหยุดพอดีครับ ลูกไปตรงพอดีครับโอ้ย นั่นนิ่งนั่นนิ่งนี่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 ต้นไม้ตรงนี้ไปแล้ว โอ้ยตัวมันเริ่มเลยนั่นนิ่ง
นายเห็นมีคนเดียว
นานานาตรงฟองน่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วตรงต้นไม้ตายตรงเออตัวมันเริ่มลงกดลงกดลงกดลงเล็งลงตามลงเออนั่นแหละสวย
สวยอะไรไม่โดน
ห่างว่ะทากห่างไปว่ะ โอ้ยนั่นหนิงไซส์ฝ่ามือกลางเลยครับ มาดูนะครับแต่ว่าผมว่ามันโดนหางนะไม่น่าจะโดนเต็มตัวน่าจะถักถาก เป็นไงนะหนิงรู้สึก มีตัวปะ
เอ๊ะ ไม่เห็นตัวนี่ได้
บอหมายถึงโดนปะวันนึง
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนฮะแฮวทั้งคู่ครับผมบอกเลย
มือใหม่ครับขออภัย
โอ้ย ให้ในหนิงยิงแล้วฮะ
โอ้ต่ำเลยล่ะ
น่าจะโดนตรงตัวนะนั่นหนิงโดนไหม
บ่โดน
เหรอ
มันลงตกต่ำซื่อๆเนี่ย เฮ้ยผมก็งึดเลย
มันไปตรงนั้นนั่นหนิง ไซส์สวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นหนิงอย่าเพิ่งเก็บสายอย่าเพิ่งเก็บสาย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ไปไหนแล้ววะ
นั่นนั่น
ผมเห็นแค่พอลางๆอะ
เออนั่นแหละ
มองไม่เห็นแล้ว
ที่เดิมเลยที่เดิม
ไปไหนแล้ว
เอา
นู่น อ้าวโมเมนต์ปลา <laughs> แล้วปลาไปไหนนั่นหนิงอยู่ข้างขวามีกระบอกสำรองปะ
บอกผมไม่ได้เอามา
เก็บสายซะ
มันทำไมตำ ลูก
โอ้ไม่ใช่ปลาครับเพื่อนๆปลามาอยู่ทางขวานี่นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมถ้าทันนะผมเอากระบอกสำรองมาก่อน ผมมีอยู่
ผมงงเลยทำไมลูกมันไป
อะไรวะ โอ้ วันนี้ทำไมบังเอิญขนาดนี้
ลูกมัน
ไปแล้วครับไม่ทันแล้วเพื่อนๆนั่นหนิงเก็บลูกเลยฮะ
ลูกมันไปเหมือนไม่แรงเลยไม่รู้รู้สึกหลุดไปไม่รู้
ชะโดเล็กครับ ไม่โดน ไซส์ประมาณ นิ้วสองนิ้ว อุ้ยโดน คิดว่าไม่โดน ชะโดหรือปลาช่อนเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาดูก่อน นั่นเอง ผมหวานได้บ่ ปลามันจะคาดแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้นั่นเองมาเอาให้ ปลามันจะขาดละ คิดว่าไม่โดนครับก็เห็นสายนิ่งเลยฮะ เมื่อกี้ก็สองจิตสองใจว่า น่าจะโดนอ่ะเพราะว่าเข้าเต็มตัวอยู่ เนี่ย
โอ้ฝีมือจังวะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เพราะว่ากันหรอกว่าเยี่ยม
<laughs> นั่นนิ่งได้ปลาบ่ครับว่าได้ปลาเอาไปเลย
ได้ผมก็ได้ไส้ใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมย้อนกระชังก่อน ถึงยังไงผมก็ อยู่นี่นะ ผมก็คิดว่าสองนิ้วขนาดนั้นเอง
ไซส์ใหญ่เลยแล้วนะ
อืมไซส์สามนิ้วเลยฮะ ไซส์สวยอยู่
ไซส์โลครับ
ไม่ถึงนั่นเองไม่ถึง
แปดขีดครับ
เออน่าจะ น่าจะครึ่งโลเนี่ย
ไม่อยู่ครึ่งโลไม่อยู่ครับ
ลื้อ เดี๋ยวต้อง รอนั่นเองเอาปลาขึ้นมาครับถึงจะรู้ไซส์ ครับขอบคุณมากครับนั่นเอง โอเค หลุดพอดีอ่ะ ดีนะ ถ้าผมฝืนดึงขึ้นมานู่นเนี่ยบ่ทันอ่ะ
นี่ของผมไซส์นี้
โว้ ของนั่นหนิงไซส์โลฮะโลกว่าแน่นอน ขาวเผือกเลย นี่ครับนั่นหนิงโชว์ตัวครับโอ้ ไซส์สวยอยู่ โอ้ของผมไซส์ไซส์ไซส์แขนฮะนี่ ขาดพอดีนี่ ไซส์แขน โดนท้องฮะโดนจังๆอยู่นี่ฮะปลาช่อนเขาเสียมันชอบขาดท้องฮะ โดนนิดโดนหน่อยมันจะขาด ถ้าสาย พี อี ยิ่งสาย พี อี คมๆนะสาย พี อี บางๆแบบถักสี่ฮะผมบอกเลยว่ามันขาดง่ายมาก เขาเรียกว่าสายคมฮะถ้าให้ดีก็ถักแปดขึ้นนะเพื่อนๆยกเผื่อฮะ ตัวนี้ โดนครับ <laughs> ขาวเลย โอ้ นั่นหนิงโดน ปานิน เอา โอ้ยขาที่ครับตัวนี้ยกเผื่อฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูไซส์กันน่าจะไซส์สวยแน่ๆฮะตัวนี้เพราะว่าอยู่ขนาดนั้นยังเห็นตัว
ผมเป็นตัวซวยครับ อยู่กับน้ำมอนแล้วไม่ค่อยยิงปลาเลย
ไม่เกี่ยวนะหนิงไม่เกี่ยว นั่นหนิงเซลฮะเอาเข้าพุ่มหญ้าอีกเดี๋ยวนะ มันครับ ไซส์ประมาณห้านิ้วฮะเพื่อนๆ ไซส์พอได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวเก็บสายก่อน โอเคฮะ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนอยู่ดีๆก็ น่าจะแบตหลวมฮะ เพราะว่าแบตผมเพิ่งเปลี่ยนแบตไป แบตมันหมด โอเคเดี๋ยวสักครู่ฮะ ขอตัว ใส่หมวกก่อน โอเคแล้วค่อยมาดูตัวกัน โอ้ติดต้นไม้พอดีฮะ โอเค นี่ครับ ไซส์สวยอยู่นะเนี่ย ฝ่ามือเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ไซส์ฝ่ามือ เทียบกับกระบอกได้ฮะ โอเคครับตัวนี้ สุดยอดครับผม ปลานิล โยนยาวเลยครับลูกนี้ ตัวนี้ผมเผื่อหลังนะเพื่อนๆ โอ้ย อันครับแล้ว
ลงไปทำงาน
<laughs> ลื้อ
ได้ใหม่ๆนี่ งานบ่ทำ
หาเลาะยิงปลาใช่นะเก่งอะ เอาละครับวันนี้ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะได้ไซส์สวยมาสามตัว นี่ ก็เป็นปลานิลฮะ ก็ปลาช่อนอีก ตัวนี้เห็นในน้ำแค่นี้นะเพื่อนๆพอซัดเข้าไปฮะ เดี๋ยวรอนั่นเองครับนั่นหนิงปล่อยยางลูกนี้ก่อนค่อยกลับบ้าน อ่ะก็ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเพื่อนๆเนาะ อ่ะก็วันนี้ลูกดอกที่ใช้นะครับผม เป็นหัวพอกทองเหลืองสามสิบห้าเซนนะครับแบบของผมใช้อยู่ จะหัวแบบไหนก็ยิงดีหมดนะครับนะแต่หัวแบบผมผมชอบใช้แบบนี้นะเพราะว่ามัน ผมรู้สึกส่วนตัวนะครับว่ามันลงน้ำดีฮะยิงน้ำลึกก็โอเคครับผมไม่ต้องเผื่ออะไรมากมายเนาะ ก็ไปเจียเลียนแบบกันได้ครับเดี๋ยวหันช้าๆให้ดู ส่วนยางนะครับผมเดี๋ยวผมไปวัดให้ดูเนาะวัดแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปตัวหนังสืออาจจะเป็นหน้าคลิปหรือท้ายคลิปหรือว่าทั้งสองครับทั้งหน้าคลิปทั้งท้ายคลิปว่ายางผมตัดเท่าไหร่ ถ้าตึงมากได้ไหมได้ฮะแต่ผมเวลาผมขึ้นยางมันมันเสียเสียแรงเยอะผมก็เลยชอบประมาณเนี้ยหรือจะตึงประมาณนี้สักหน่อยจะไม่ได้ตึงจ๋าถึงขนาดเนี้ยฮะ ครับผม ก็แล้วแต่ชอบครับผม เดี๋ยวผมจะไปวัดนะครับผมว่า ยางขนาดเท่าไหร่ข้างกลางเนี่ยไว้เท่าไหร่แต่ผมว่าข้างกลางเนี่ยผมไว้ยาวเกินนะฮะ โอเคครับผม ไม่งั้นก็จะจะวัดแค่ว่ายางเนี่ยตัดกี่เซนนะฮะ โอเคครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ลาไปแล้วสวัสดีครับ